สวัสดีค่ะ พบกับฟ้าภัทราวันชัยตั้งจิตกับรายการ Weekend Guide Check-in นะคะ วันนี้เรามา Check-in กันที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวเป็นรูปแบบการท่องเที่ยวที่น่าสนใจอย่างหนึ่ง นั่นก็คือการปั่นจักรยานค่ะ เดี๋ยวเราจะปั่นจักรยานไปยังเกาะเทโพนะคะ เพื่อชมวิถีชีวิตแล้วก็ชมวัดโบสถ์ค่ะ คุณผู้ชมคะ ระหว่างปั่นจักรยานข้ามแม่น้ำสแกกรังไปเกาะเทโพ สองข้างทางบรรยากาศสวยงาม สามารถมองเห็นเรือนแพบนแม่น้ำสแกกรังได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ ถ้ามากลางวันก็จะร้อนหน่อย ต้องมาตอนเย็นๆแดดร่มลมตกค่ะ เมื่อเราปั่นจักรยานข้ามสะพานข้ามแม่น้ำมายังเกาะเทโพนะคะ เราก็จะเจอวัดโบสถ์ค่ะ ซึ่งข้างในมีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่งดงามมาก จะเป็นยังไงนั้นตามเข้าไปชมเลยค่ะ วัดโบสถ์สร้างตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ชมภาพจิตรกรรมฝาผนังฝีมือชั้นครู เจดีย์สามองค์สามสมัยอยู่ในหมู่เดียวกัน แลแปลกตาดี หลังจากที่เราชมความสวยงามของจิตรกรรมฝาผนังที่วัดโบสถ์กันไปแล้วนะคะ คุณผู้ชมเห็นข้างหลังฟ้านั่นไหมคะ นู่นอันนั้นนะคะคือยอดเขาสแกกรัง เดี๋ยวฟ้าจะพาขึ้นไปข้างบนนั้น แล้วก็ไปที่วัดสังกัดรัตนคีรีค่ะ ไปชมเมืองอุทัยในมุมสูงกัน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนั้นค่ะ คุณผู้ชมคะ สี่ร้อยสี่สิบเก้า ขั้น จากข้างล่างขึ้นมาบน เขาสแกกรังหรือวัดสังกัดรัตนคีรีนะคะ ใครใครเดินเดิน ใครเดินไม่ไหวก็มีทางสามารถขับรถขึ้นมาได้ค่ะ แล้วก็มาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดได้ค่ะ เราขึ้นมาถึงจุดข้างบนแล้ว เดี๋ยวเราจะไปตีระฆังร้อยปีเพื่อเป็นสิริมงคลกันค่ะ ค่ะ นี่คือระฆังใบใหญ่หรือว่าระฆังร้อยปีที่พระประหลัดใจแล้วก็ชาวอุทัยธานีร่วมกันสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ค่ะ ใครที่มาแล้วก็ตีระฆังนะคะ จะเชื่อกันว่าจะเกิดความเป็นสิริมงคลกับชีวิตค่ะ
Come on, give me one of your best lines. Don't play me a song about tan lines and taking a ride. 'Cause I'm so done with that. You're gonna have to try harder than that to get a girl like this. More than a back room moonlight kiss. Cherry red lipstick, cut off jeans. Every woman in the world.
และตอนนี้เราขึ้นมายืนอยู่ที่เขาสแกกรังนะคะ หรือว่าวัดสังกัดรัตนคีรี คุณผู้ชมคะ ตรงนู้นนั่นคือวัดโบสถ์ที่ที่เรายืนอยู่เมื่อสักครู่นี้นะคะ แต่ตอนนี้เราขึ้นมาข้างบนเขาแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะไป ชมสิ่งที่น่าสนใจภายในวัดสังกัดรัตนคีรีกันค่ะ วัดสังกัดรัตนคีรี สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ตั้งอยู่บนยอดเขาสแกกรัง ที่ชาวอุทัยให้ความเคารพและศรัทธาเป็นอย่างมาก พื้นที่วัดมีทั้งส่วนที่ตั้งอยู่บริเวณพื้นราบ และส่วนที่อยู่บนยอดเขาสแกกรัง เราสามารถเลือกเดินพิสูจน์แรงศรัทธาผ่านบันได สี่ร้อยสี่สิบเก้า ขั้น เพื่อขึ้นไปสู่ยอดเขา หรือจะเลือกพึ่งพาหนะขับขี่ขึ้นไปก็ได้ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปสักการะรอยพระพุทธบาทจำลองกันค่ะ รอยพระพุทธบาทจำลอง ประดิษฐานอยู่ในสิริมหามายากุดาคาร มณฑปทรงไทยสวยงาม ที่ตั้งอยู่ตรงสุดปลายบันไดบนยอดเขา รอบรอยพระพุทธบาทจำลอง มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ทั้งสี่ทิศ โดยได้ถูกย้ายมาจากวัดจันทาราม หรือวัดท่าสุง ที่เราได้ไปกันในเบรกที่แล้ว และอีกจุดหนึ่งที่พลาดไม่ได้เมื่อขึ้นมาที่นี่นะคะ ก็คือการไปสักการะพระบรมรูปพระปฐมบรมมหาชนกค่ะ ถึงแล้วค่ะ ร้านปลาครัวท่าน้ำอ้อย วันนี้เราจะมาทานอาหารมื้อค่ำกันที่นี่ค่ะ ร้านนี้เปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงครึ่งจนถึง สี่ทุ่มเลยทีเดียว วันนี้ฟ้านัดกับพี่อิ๋วผู้จัดการร้านเอาไว้ เดี๋ยวเราเข้าไปหาพี่อิ๋วกันเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะฟ้าก็อยู่ที่ร้านปลาครัวท่าน้ำอ้อยแล้วนะคะ และนี่เมนูที่เราจะมาทานกันในวันนี้ และข้างๆของฟ้านะคะ ก็คือพี่อิ๋วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่อิ๋วเป็นผู้จัดการร้านนะคะ วันนี้พี่อิ๋วมีเมนูอะไรมาให้ฟ้าชิมบ้างคะวันนี้
ค่ะเยอะแยะเลยนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยต้มยำปลากดคังแม่น้ำนะคะ อันนี้เมนูเด่นที่ร้านเลยนะคะ เป็นฉู่ฉี่สดปลาเนื้ออ่อนนะคะ แกงคั่วหอยขมนะคะ แล้วก็ทอดมันปลากราย ซึ่งเป็นทอดมันปลากรายแท้ ๆ เลยค่ะ
ค่ะแหมขออนุญาตชิมเลยละกันนะคะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
อันนี้เป็นต้มยำ
ค่ะ ปลากดคังแม่น้ำค่ะ
ปลากดคลังแม่น้ำ
เป็นเมนูขายดีลำดับต้น ๆ ของร้านเลยนะคะ
อื ม
ค่ะ
ค่ะ
อุทัยธานีเป็นจังหวัดหนึ่งที่มี เอ่อ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร นักท่องเที่ยว
อืม
มาชมเป็นจำนวนมาก แล้วก็ถามว่าร้านปลากลัวท่าน้ำอ้อยเนี่ยอยู่ตรงไหนของอุทัยธานี จะแจ้งให้ทราบเลยนะคะว่าร้านเราสาขา หนึ่ง จะอยู่ในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ ตรงนี้สาขา สอง จะอยู่ในพื้นที่จังหวัดชัยนาทค่ะ ซึ่งเป็นจังหวัดที่ใกล้เคียงจาก กับอุทัยธานีมาก ๆ เลยอะค่ะคุณฟ้า
คือหมายถึงว่าถ้าเรามาจากกรุงเทพ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะก่อนเข้าอุทัยธานีเราก็จะผ่านที่ปลาครัวน้ำเอ่อครัวท่าน้ำอ้อยที่นี่
ใช่ ใช่เลยค่ะถูกต้องใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
โอเคคุณผู้ชมคะอย่าลืมติดตามรายการ Weekend Guide Check-in ได้ใหม่นะคะว่าเราจะพาไปกินไปเที่ยวไปพักที่ไหนวันนี้ฟ้าขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
คำนำธงไตรลงพัดสะบัดไกล โอท็อป โอท็อปโอโอท็อป โอท็อป โอท็อปโอ
ก่อนจากลาฟ้าก็ไม่ลืมที่จะพาคุณผู้ชมไปซื้อของฝากที่ศูนย์โอท็อปเมืองพระชนกจักรี ตั้งอยู่บนถนนสาย สามสามสาม ขาออกค่ะ ฟ้าขอแนะนำสินค้าที่ขึ้นชื่อของจังหวัดอุทัยธานี นั่นก็คือ ผ้าฝ้ายทอจกลายโบราณ และผลิตภัณฑ์จากผ้าฝ้ายต่างๆอีกมากมาย ที่เป็นของดีของฝากเมืองอุทัยธานีค่ะ
ถ้าอยากนึกไม่ออกก็ส้มตำนั่นยังไง เป็นตัวอย่างเรื่องเชื่อระบือไก่จนฝรั่งชาติไหนก็ชอบกินส้มตำเพราะคิดทำสินค้าโอท็อปต่างคนก็ต่างชอบใครเห็นก็อยากได้ไอ้ที่เคยปั้นดินให้เป็นควายก็ต้องหัดปั้นใหม่ปั้นควายให้เป็นฝัน เคยแต่นั่งสารกระบุงตะกร้าเยี่ยมัวแต่ก้มหน้าส่องเสริมจินตนาการตลาดก็อาศัยรัฐบาลส่งให้ผู้เชี่ยวชาญออกไปขายต่างแดน เกิดจากความจัดเจนของคนท้องถิ่นทั่วแคว้นแดนไทย เกิดจากความหลากหลายในภูมิปัญญาวัฒนธรรม เกิดจากการจัดการภาครัฐบาลร่วมมือกระทำกลายเป็นขุมทองคำนำธงไตรลงพัดสะบัดไกล เกิดจากความจัดเจนของคน